ครับเตรียมอยู่หมดแล้วไอติมหมดแล้วไอติมหมดแล้วกินหมดแล้ว
มาเอาข้าวเหนียวหมดแล้วนะข้าวเหนียวก็หมดอิ่มแล้วเนี่ยไว้กินตอนอื่นนะลูกนะ
หมดแล้วอิ่มแล้วยาย
Heroes attack!
กินย่างเนี่ย
กินแล้วกินตู้เย็นเลย สวัสดี11คนด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมลงสักเที่ยงนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมมีนัดไปทำฟันนะครับจะใส่รีเทนเนอร์แล้ว ผมเลยขึ้นไวนะครับตื่นมาอาบน้ำขึ้นไวเลยผมต้องไปธุระ สวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณสาธิต อย่าลืม inbox มานะพี่สรัน พี่รันถามที่ถามเมื่อกี้นะครับผมไปถามน้องผมให้
Retreat.
มันจะหลุดไหมเนี่ยไม่น่าหลุดหรอกมั้ง
Enemy hero missing. Enemy hero missing. Enemy hero missing.
สวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณบุ๋ม
First KO. An allied hero has been defeated.
For the glory of Asgard.
โห ไม่วาร์ปแวะ ทีมผมโดนฆ่าไป2แล้วผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้ออกจากป่าเลยนะครับ ยังไงพูดคุยได้เหมือนเดิมนะสวัสดี25คนด้วยนะครับ ผมมาไวไปไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรใช่ไหม เพราะบางคนแบบอาจจะรอแบบ11โมงอะไรอย่างงี้ไง ผมเลยถามว่าเป็นไรไหม
An allied hero has been defeated.
ตายแล้วเพื่อนโอ้โห
An enemy hero has been defeated. An enemy hero has been defeated.
ผมมาใจถึงครับไม่มีถอยอยู่แล้ว
Double KO.
Assemble.
จะมีใครในจักรวาลนี้ รอรับคำถามจุกจิกแบบนี้แล้วยังไม่มีอีกแล้วหล่อเท่ entertain น้องหนึ่งครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ชมกันนะพี่ผมก็นี่แหละ
Retreat.
เป็นผมนี่แหละครับใครถามมาผมก็ตอบนะไม่เข้าใจ inbox มาถามได้
An ally hero has been defeated.
แต่ผมไปถามผู้รู้ ผมไม่รู้ผมก็ถามผู้รู้ได้นะครับเพราะว่าทีมผมมีทั้ง5ตำแหน่งนะครับ ผมสามารถถามได้5ตำแหน่งเลยนะ ไม่มีการพัฒนาด้วยกันพี่ได้เก่งมาด้วยกันนะครับเกมมันได้น่าเล่นครับ ขอบคุณที่ชมครับพี่
Enemy hero missing.
เอ้ยเพื่อนคนเข้ามาไหมเนี่ย อย่ามาแย่งบัฟหนู โอ้โหเพื่อนกูเห็นงานเสร็จแล้วกูไปดีกว่า ไปเลยผมนี่วิ่งเลยครับ
Enemy hero missing.
ถอยมาเพื่อน
Attack.
เข้าใจคำว่าถอยไหม
Retreat.
ทุกคน
Attack.
เรือทิ้งไม่มีอันตีด้วย
An enemy turret has been destroyed. You've been defeated.
ตายก่อน เสียเสือด้วย ไม่ได้อะไรด้วย
An ally hero has been defeated.
โอ้โหช็อตเมื่อกี้แบบถ้าทีมผมเข้ามาหมดนะผมว่าได้หมดเลยเว้ยคือมันสวยมากครับผมเข้ามาคนเดียวอะ มาแล้วสวัสดีครับน้องโมมาช้าไปหน่อยเมื่อกี้ตุลาไปเลยครับ
An ally hero has been defeated.
พี่อย่ามาไวเองแหละ พวกคุณไม่ได้มาช้าหรอก พี่มาไวนะ ป้อมบนแตกแน่เลยทิ้งไปไหนวะ ไม่น่าทันอันติก็ไม่มีเอาทันเฉย เดี๋ยวทิ้งแม่งมึนมาก
Retreat.
อ้าวน้องจูเพิ่งตื่นเหรอจ๊ะพี่ขอโทษด้วยเมื่อเช้าเห็นหลับอยู่ พี่เลยไม่ปลุกต้องเรียกมาทำงาน
Victory streak. Attack.
ให้เอาใจคนดูว่าแมตช์นี้น้องบุ๊คขอมานะเป็นทอนะขอมาก่อนนะอะไรเล่น อย่าตายนะเพื่อนไม่น่ารอด
An ally hero has been defeated.
ตายกันทีละคน ทีมันรวมตลอด
Retreat.
I will lay my enemies waste.
Assemble.
โอ้โหบัฟก็หาย เน่อเลยเล่นกูเน่อเลยนะ เล่นบนพังเหรอ
An allied turret has been destroyed.
พี่ครับในแรงสูงๆเดี๋ยวนี้เขาแบนอะไรกันบ้างล่ะครับ หลักๆก็เป็น Ancient One Deadpool Thanos แล้วก็ Gambit ครับ4ตัวหลักๆนะครับ แต่แบบนี้หลุด2ตัวนะ มา
Retreat. Assemble.
ทีมมันอยู่5ตลอดเลยเว้ย
An enemy hero has been defeated.
ยังไม่กินข้าวใช่ไหม เดดแกมธานอสใช่ครับ
Enemy hero missing.
หลักๆนะเดดแกมธานอส แอนเชียนเนี่ย สวัสดี37คนด้วยนะครับ บ้านใครฝนตกไหมฝนตกทั้งวันเลยนะ
Assemble. Enemy hero missing. Assemble. An enemy hero has been defeated. Double KO. Shut down. Attack.
ผมไม่ได้บัฟด้วย
An enemy hero has been defeated.
ดูเดี๋ยวทิ้งเพิ่งมาแต่ดีนะผมชนะก่อนเพราะว่ายอนดูไปโดน
You've been defeated. Double
มัฟเฟอร์บอยฆ่าก่อนเมื่อกี้ครับ
KO. Victory streak. Ace.
ผมสเปลพลาดไปนิดนึงนะ
An allied turret has been destroyed.
ไอซ์แมนชื่อคุ้นๆเพื่อนพี่เหรอ
An enemy turret has been destroyed.
ชื่อ ป๊อปปี้นะครับป๊อปปี้ 1983
An enemy turret has been destroyed.
สวัสดี34คนด้วยนะครับ วันนี้ผมขึ้นถึงเที่ยงนะครับ
Enemy hero missing. Attention!
คุณธรันคุณชื่อทุกคนเลยเหรอ เพื่อนเขาเยอะเพื่อนคุณธรันเยอะเพื่อนพี่ธรันเยอะ
Retreat.
ถอยมา คุณเข้าใจคำว่าถอยมาไหม
An allied hero has been defeated. Rampage. Double
โอ้โหสตัน 3
KO. Amazing.
เอา
Triple KO. Incredible.
ตัวใหม่ใกล้เข้ามาแล้วอีกไม่กี่นาทีประเดิมตัวใหม่ให้ดูสักแมตช์นะคะโอเคครับสวัสดีครับคุณนัตตี้
Shut down.
มันเดี๋ยวถ้ามันอัพแพดบอกผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมออกเข้าใหม่นะ
An allied hero has been defeated. Assemble.
กิจกรรมสกินนึกว่าแจกฟรีแต่อย่างว่าละ600กว่าบาทคงไม่แจกง่ายๆใช่มันตัวตั้ง600ครับมันลดเหลือ300บาทไม่ใช่ละ
Assemble.
<laughs> ไม่ใช่เพื่อนพี่ใช่ไหมมันคุ้นๆเฉยๆนะ หนักกว่าเติมสองหนักกว่าเดิมอีก 2,000 คูปอง มาครับสวัสดีครับคุณสุขเกษม
Attack.
แม่งเอาไม่ลงอะดูธานอสดิมันถึกแค่ไหนอะครับทุกคน เมื่อกี้ประมาณ3อันติอะครับ
Assemble. An allied hero has been defeated.
Nice assist. An enemy hero has been defeated. An enemy hero has been defeated. An allied hero has been defeated.
ถ้านอนไม่ตายพวกผมเลยตายนะ
Double KO.
เมื่อกี้ไปใส่ skill ใส่ธานอสหมดแล้วไง ตอนวอลเลยไม่ได้นี่ ถ้าเสียงผมเบาก็เสียงในเกมเบาก็บอกได้นะครับ ปรับได้นะ
Even a god must rest.
จบตอนนี้น่าจะอัพพอดี อย่างถ้ายังไงอัพบอกผม
An allied turret has been destroyed.
ด้วย พี่โปรโมทชุดทูพีซกับ <laughs> ก็เกรียนนะพี่
Assemble.
อัพตอน 11 โมงโอเคครับ
Retreat.
งั้นจบตอนนี้มาดูกันนะว่าอัพหรือเปล่า แล้วจะ11 โมงแล้ว สวัสดี 42 คนด้วยนะครับ เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะ
Retreat. Nice assist.
จะแย่งบัฟ ค่าเหรอ
An enemy hero has been defeated.
We stand together.
เล่นเดดพูลไว้ดูหน่อย ออกของยังไง damage ล้วนหรือ fighter เดดพูลมันเล่นได้2สายครับ นี่เมื่อวานนะ เมื่อวานผมเล่นสาย damage
Retreat.
เล่นสาย damage ก็ได้ครับ เล่นสายแท่ง เอ้ย สายแท้งยืดหยุ่นก็ได้ครับ เดี๋ยวถ้ามันหลุดเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ
Victory streak.
เล่นถึง 11 โมงไง อีก 4 นาทีนะ
Retreat.
ดูกูดน้อยกูด
Protect.
น้อยกูดน้อยอยู่ในป่า
Enemy hero missing.
<laughs> กูดน้อย
Assemble. Attack.
อย่าเพิ่งบวกดิเพื่อน ถ้าอย่างเงี้ยบวกได้
Nice assist. Nice assist.
โอ้โห ดูมันติดผมโคตรแรงอ่ะ เห็นปะ
Double KO.
เมื่อกี้ยอนดุมแบบมิดหลอดครับ
Rampage. Victory streak. Rampage. Shut down.
วาร์ปอย่างนี้วาร์ปอย่างนี้ก็ตายนะครับ
Victory streak.
วาร์ปอย่างนี้ก็ตายนะครับ
Ace. Shut down.
ผมเมื่อกี้ผม ulti สวยมากเลยนะ ยอนดูแบบ บิดหลอดเลยอะ ก็ใช่ไงจะเป็นต้องออกของ เบเกอร์สตรอมป่ะ คือของมันคือของ อะไรครับ
An enemy turret has been destroyed.
ถ้าเล่นเดดพูลแล้วครับ เดดพูลถ้าผมเล่นสาย damage นะครับผมบีฟ damage ล้วนเลยครับ ไม่มีของป้องกันเลย
An enemy turret has been destroyed.
นะ แต่ถ้าเล่นของป้องกันก็จะมีแบบ มี damage เข้ามาแบบเอาชิ้น2ชิ้นนะครับ
An ally hero has been defeated. Retreat.
ทำไม mage เวลน้อยจังไม่เกิดเล่นไม่เกิดเลย นั่นน่ะดิโหเขาตายไป6แล้วมั้ง ทำอะไรก็ดีไปหมดนะครับ ทำอะไรก็หล่อเท่ไปหมด ลงคลิปเลย ulti สวยมากแรงด้วยโอเคครับ เดี๋ยวผมจดเวลาให้พี่อันเขาลงนะคลิปแรก แต่คลิปทอผมมีแล้วนะผมไม่ค่อยอยากลงซ้ำไงอยากลงตัวแบบให้มันครบอะครับ แต่ก็ลงซ้ำก็ได้ลงซ้ำก็ได้ ลงแค่ไฮไลท์เนาะ
Enemy hero missing.
อย่าทะเลาะกันได้ไหมเพื่อน เพื่อนๆชอบทะเลาะกันนะ พี่อัพแพดมาแล้วจอมราชา
Attention!
จับดูโอไม่ได้แล้วนะจริงปะเนี่ย ไม่ได้คนเดียวเหรอ โอ้ยพี่ต้องลงคนเดียวเหรอวะ ปวดหัวเลยเนี่ย ปวดหัวไม่เลยแม่งรอห้องโคตรนานเลยนะครับ อย่างนี้คนมันจะเล่นน้อยนะ ถ้าจับดูโอไม่ได้อย่างน้อยดูโอคือคนมันก็เล่นเยอะนะครับ
Enemy hero missing. Assemble. Enemy hero missing.
ในดักห้าแกมบิดอ่ะ
Assemble. Retreat.
แรงมาก เพื่อนมันมีเสือบอกให้ถอยมา
Retreat.
ไม่ได้ยินคำว่าถอยวะ
An allied hero has been defeated. Retreat. Shut down.
บอกให้ถอยก็ไปยืนอยู่นั่นนะครับ แล้วก็มาบอกว่าผมไม่เข้าแน่ๆ รับมาที่ห้ามลงแรงเด็ดขาดอะไรวะไม่มันเลย กดคนเดียวมันเซ็งนะครับกดคนเดียวอะ ผมอัพแพดได้ไหม <laughs> ถ้าออกนี่คืออัพแพดแน่นอน
An allied turret has been destroyed.
ถอยมาเพื่อนผมยืนแทงให้อยู่
An allied hero has been defeated.
วนหัวกับทีมเลยแมตช์แรก
An enemy hero has been defeated.
สตอมแบกเกอร์หรือเปล่าครับ อ๋อไม่เห็นอะไรอะ ไม่เห็นอะไรมึง กูก็เห็นนะมึงตายเนี่ยตายไป7แต่เห็น นะตายไป7นี่ไงเห็นนะตายไป7ครับมาในห้ามลงแรงเด็ดขาด ยังจับ คู่เจอตรงไหนก็เจอครับตอนนี้ก็เจออยู่นะครับเหมือนเดิม
Battle is in my blood.
เอา ไปทำหรือว่าเอา ไม่ใช่กดดูโอได้แต่ต้องกดกับจอมด้วยกัน กดกับราชันไม่ได้หรอพี่ไม่รู้ว่ะเดี๋ยวต้องรอรีดู อะ
I will lay my enemies waste.
พี่ไม่รู้เลยอะเห็นคุณธนพลเขาบอก
An allied turret has been destroyed.
ถอยมาไปยืนทำอะไรตรงนั้นมะ
Retreat.
นี่บวกโอ้โห
Retreat. An allied turret is under attack. An allied turret has been destroyed. An allied turret is under attack. An allied turret is under attack.
ผมกันบ้านแป๊บนึง ทีมผมแม่งห้าวจังเลย ไอตอนแรกๆที่มันบวกได้ก็ไม่ยอมมากันครับพอจังหวะบวกไม่ได้ก็เข้ามาจังเลย แค่บทนะแค่บท เล่นอย่างแหลมดวงดาวใช่ไหมไอแมนน่าจะดวงดาวครับพี่ ตายไป7ตัวดูอีกเลทเกมแล้วเงินเขายัง 8,000 เงินเท่า support เลย
May the Odin Force strengthen me.
ถ้าเกมผมโดนนำนี่เงินเขาน่าอยู่ที่ 2-3 พันอะ มัน21 นาทีมันช่วง late game ละ
Assemble.
ใส่กูหมดแล้ว ulti หมดทุกตัว เลย ulti 3ตัวเลย
Nice assist. An enemy hero has been defeated.
ทางแล้วก่อน
Nice assist. Assemble.
end game อะฮะ
Double KO. Assemble. Assemble. Attack. Assemble. Attack enemy base.
แต่นี่ผมไปจบเกมกันไม่รู้จบได้หรือเปล่านะเขาเป็นยอนดู
You've been defeated.
ตายก่อนมาจบได้ป่ะเพื่อน เพื่อนเบนซ์ เพื่อนเบนซ์ตีแรงๆโอ้โหจบไม่ได้
Victory streak.
จบได้ไหมจบได้ไหม จะจบได้ไหม
An allied hero has been defeated.
จบไม่ได้ว่ะทุกคน ตัวแท้งไปไหนเพื่อน
Retreat.
โอ้จบไม่ได้ว่ะ เฮ้ยลุงนี้ผมตีแบบไม่น่าตีเลยเนาะ ทันไหมครับดีครับสวัสดีครับในหัวดวงดาวไม่ใช่ทุกคนนะสลานดูโอได้อยู่พี่ผมโดนปั่นอ๋อโหตกใจหมดเลย นึกว่าดูโอไม่ได้นะท้อเลย ถ้าเจออย่างไอแมน4คนนี้ไม่ไหวนะ ไอแมนนี่แหละที่เล่นกับผมแล้วแจกพอตายโทษเพื่อนไม่เห็นใช่ครับเพราะเมื่อกี้เขาบอกไม่เห็นไม่เห็นเราไม่เห็นเลยวะ
Attack Surtur!
ผมก็งงว่าผมไม่เห็นอะไรวะผมเห็นหมดนะครับ เล่นเมจไม่อ่านเกมเลยลำบากทีมใช่ครับคุณวิษณุสวัสดีนะครับคุณวิษณุ
Retreat.
ถึงว่าตอนแรกบอกไปชื่อคุณคุณหนอ เจอบ่อยไงพี่แสดงว่าเจอบ่อยนะ ดูขนาดผมเล่นทอนะฆ่าไป8ตาย4ช่วยทีมไป11ไอแมนยังเงินไม่ตันของยังไม่ตันเลยครับ จะไม่โทษเขาก็ไม่ได้นะแมตช์เนี้ย มันต้องโทษเลยครับ
For the glory of Asgard.
เพราะมัน 23 นาทีแล้วอะ ของผมออกได้อีก 2-3 ชิ้นแล้วอะ แต่แมตช์นี้เล่นดีกว่าเมื่อวานเดี๋ยวก็จะออกระเบิดพลังด้วยนิ่มกว่านี้อีก
Assemble. Retreat.
โหแมตช์นี้มันมีผมกับมัฟเฟอร์บอยไงพี่ เกมมันเลยแบบ สูสีอะ ถ้าไม่มีผมมาว่าเละไปนานแล้ว
We stand together.
ยังไม่เข้าเกมเลยครับมายังตัวใหม่ยังครับไม่รู้มันอัพ patch กี่โมงครับพี่ก็รออัพ patch อยู่นะ
Assemble. An allied turret is under attack.
An allied turret has been destroyed. Nice assist.
Assemble.
Nice assist. An enemy hero has been defeated. An allied turret is under attack.
แต่ทีมผมกันบ้านแข็งนะเขาได้เซอร์มา2ตัวแล้วเขาได้แค่บาแลกเดียว
Nice assist. An enemy hero has been defeated. Amazing assist. Assemble. An enemy hero has been defeated.
ก็ผมจะ เอาอะครับ
An enemy hero has been defeated.
ผมจะเอาอะครับผมจะเอาอะครับ คุณบูมนี่คนใน stream ผมนะ จะจบได้ปะ ไปดึงมาสวย ต้องตายแล้วน่าจะจบได้แล้วครับตอนเนี้ย
Victory streak.
ตีบ้านแล้วครับไม่อยากเล่นแล้วเอาคนก็ได้อะตายแล้วทีนึง
Nice assist.
เฮ้ยแมตช์นี้ ตัดคลิปป่ะแต่มัน
An enemy hero has been defeated.
25 ทีแหละเอาป่ะ เล่นแต่คนตายเป็นโค้ช <laughs> ถูกใจตัวใหม่มาจะรีวิวไหมครับอย่ารีวิวครับ ไม่รู้ว่ามันถ้ามันอัพแพดบอกผมนะเดี๋ยวผมออกเข้าเกมไปอัพ
Ça va?